ไอ้นี่ไอ้นี่ยังจะเอาโอเคนะ
เหนื่อย
เดี๋ยวมีคนเรื่อง
ครับ
Nooknick ด้วย ขีดมันดำน้อยไปหน่อย
Nooknick Nooknick
ใช่
อ๋อ
คุณลักกี้มากเลยค่ะ
อ้าวมี ห้า
อยู่ไหนนะอยู่ไหน นะ
For you you know.
นี่ไงพิธีกรนะครับ
พิธีกร
พิธีกร นิกกี้
นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนิกกี้ค่ะนิกกี้
อ๋อนิก
แน่
ครับ
กี้ อ๋อนี่คือของพี่ทีใช่ไหมเพราะหยิบด้ามผิด
ใช่ครับ เอาเหรอครับ
เออก็เลยหมึกไม่ออก
อืม
นี่แหละครับคือพิธี
คาดเดาอะไรไม่ได้
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรที่เลือกพิธีกรคือน้อง Nooknick
เพราะว่าน้องเขาพลิกบทบาทจากชีวิตจริงไงแล้วผมว่าน้องเขาเป็นพิธีกรเนี่ย มันดูเป็นผู้ใหญ่มากเลย
อืมแก่เกินวัยว่างั้น
เห็นเห็นเงาของแบบ เห็นเงาของพี่หนูแหม่มเข้ามาทับร่างเลย
โอ้โห
พี่หนูแหม่ม
ขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่เห็นทั้งรูปทั้งรูปร่างแล้วก็การพูดโอ้ยล้อเล่น
คนอื่นไม่เห็นนะมี มีทีเห็นอยู่คนเดียว
ไม่ล้อเล่นนะพี่ล้อเล่น ประมาณนั้น
โอเคขอตบมือให้กับสองคนนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ตบมือให้กับทุกคนด้วย
ขอบคุณครับ
ฝึกไว้ครับฝึกไว้